เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านพันเมืองส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝาก ได้เวลากลับมาพบพี่พ่อนอกอีกคือเก่าครับ กับรายการเบิ่งอีสานคลิปบ้านๆที่นำเอาประวัติความเป็นมาของชุมชนหมู่บ้าน อำเภอจังหวัดต่างๆในขงเขตภาคอีสานเฮา มาบอกมาเล่ามาเว้าถ่ายทอดสู่พี่น้องฟัง คลิปนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวชุมชนเศรษฐกิจใหม่อยู่ครับ บรรยากาศหมู่บ้านที่นำเสนอสู่พี่สู่น้องอยู่ในขณะนี้ ก็คือบริเวณพื้นที่บ้านกุดโบสถ์ หรือตำบลกุดโบสถ์อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา ที่ไปที่มาของชื่อบ้านน้ำเมืองผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่เพิ่นว่า ตั้งขึ้นตามชื่อของแหล่งน้ำที่มีอยู่ในเขตพื้นที่ในชุมชนนั่นแหละครับ ชาวบ้านเพิ่นเอิ้นกุด หรือตะกุด ในภาษาชาวโคราช แหล่งน้ำหรือว่ากุดหม่องนี้ก็ยังมีเวิ้งบริเวณ กว้างขวางครับล้อมรอบอุโบสถของวัด เพิ่นจังพากันนำเอาคำว่ากุด กับโบสถ์ มาเป็นชื่อของหมู่บ้าน ดังที่ปรากฏชื่อปรากฏนามมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับ จากประวัติความเป็นมาของการตั้งถิ่นฐานของชาวบ้าน ก็บ่ปรากฏแน่ชัดจักเท่าใดครับ แต่จากคำบอกเล่าของผู้ฮู้ เพิ่นได้บอกได้กล่าวไว้ว่า ประชาชนหรือว่าพี่น้องที่อาศัยอยู่ในตำบลระแวกนี้ก็มาจากทางตำบลสะตะเคียนพุ่นล่ะครับ เป็นชาวโคราชดั้งเดิมส่วนหนึ่ง ต่อมาก็มีผู้คนอพยพเข้ามาอยู่สมทบบ่ว่าสิมาจากทางจังหวัดบุรีรัมย์อุบลศรีสะเกษหรือท้องถิ่นอื่นๆเพิ่นได้โยกย้ายเข้ามาอาศัยอยู่สร้างที่ทำกินก็เฮ็ดให้หมู่บ้านให้ชุมชน เจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งได้แยกออกมาจากตำบลสะตะเคียนมาตั้งเป็นตำบลกุดโบสถ์ แล้วก็ได้จัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลกุดโบสถ์ขึ้น เมื่อวันที่ 19 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2539 ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทย กุดโบสถ์หรือว่าตำบลกุดโบสถ์ก็ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของอำเภอเสิงสางครับ อยู่ห่างจากตัวอำเภอมาประมาณ 10 กิโลเมตร มีอาณาเขตด้านทิศเหนือ ติดกับท้องที่ของตำบลทงจังหัน ตำบลดงอีจาน เขตอำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ ฝั่งด้านทิศใต้ ติดกับท้องที่ตำบลสะตะเคียน อำเภอเสิงสางน้ำกัน ฝั่งด้านทิศตะวันออก ติดกับท้องที่ตำบลโคกม่วง อำเภอปะค่ำ จังหวัดบุรีรัมย์ ฝั่งด้านทิศตะวันตก ติดกับท้องที่ตำบลเสิงสาง แล้วกาเขตของตำบลสุขไพบูลย์ มีหมู่บ้านอยู่ในเขตพื้นที่การปกครอง นำกัน 18 หมู่บ้าน คือหมู่ที่ 1 บ้านกุดโบสถ์หมู่ที่ 2 บ้านท่าเยี่ยม หมู่ที่ 3 บ้านหนองลุ่มปุก หมู่ที่ 4 บ้านโคกเตาเหล็ก หมู่ที่ 5 บ้านหนองสนวน หมู่ที่ 6 บ้านสมบัติเจริญ หมู่ที่ 7 บ้านหนองแดง หมู่ที่ 8 บ้านโคกโจด หมู่ที่ 9 บ้านดอนโบด หมู่ที่ 10 บ้านหนองรังกา หมู่ที่ 11 บ้านไม้โนนทอง หมู่ที่ 12 บ้านดอนไร่ หมู่ที่ 13 บ้านสมบัติพัฒนา หมู่ที่ 14 บ้านหนองบัวแดง หมู่ที่ 15 บ้านเตาเหล็กท่าสร้าง หมู่ที่ 16 บ้านดอนโบดพัฒนา หมู่ที่ 17 บ้านหนองสนวนพัฒนา หมู่ที่ 18 บ้านท่าเยี่ยมพัฒนา พี่น้องในชุมชน ตำบลกุดโบสถ์ส่วนมากเพิ่นกะ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเนี่ยนะครับเป็นหลัก พืชเศรษฐกิจที่สำคัญ ก็คือมันสำปะหลัง อ้อย ยางพารา ได้นำบริบทชุมชน พร้อมด้วยความเป็นไปเป็นมาของพี่น้องชาวตำบลกุดโบสถ์มาเว้ามาเล่าสู่พี่น้องท่านผู้ชมให้ได้รับรู้รับทราบกันแล้วก็สิได้อำลาพาจากละครับไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า โชคดีมีสุขทุกท่านครับ